5 บาทที่ระลึกนะคะเหรียญวาระค่ะทั่วๆไปเลยนะคะ5 บาทวาระป้านาถก็รับซื้อเหรียญละ7 บาท นะคะก็อาจจะคิดว่าอุ้ยทำไมถูกจังนะคะขายที่ไหนได้ขาย <laughs> อยากจะบอกว่าที่ไหนรับแพง ขายเลยค่ะนะคะป้านาถไม่ในราคา7 บาทไม่ใช่ว่าอยากรับนะคะมันรับมาแล้วมันขายออกไม่ได้ค่ะขายออกยากมากณตอนนี้นะคะในชั่วโมงนี้ เหรียญวาระตอนนี้นิกเกิลนะคะขายยากมากอันนี้1 บาทที่ระลึก5 บาทที่ได้1 บาทอันนี้ก็ยังขายได้อยู่พอได้อยู่เสด็จนิวัฒน์นะคะเสด็จนิวัฒน์นี่รับซื้อเหรียญละ20 บาท ถ้าเป็นวาระทั่วไปแบบนี้รับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะ ไปได้รับมา4 บาทไปได้ส่ง5 บาทค่ะแล้วเขาจะไปขายต่อเขาขายไม่แพงหรอกค่ะตอนนี้พอขายแพงเชื่อว่าขายไม่ได้แน่นอน ชั่วโมงนี้ขายราคาสูงขายไม่ได้เพราะว่านักสะสมนะคะเริ่มทยอยเอาของตัวเองออกมาขายนะทุกคน ตายอย่างเดียวเลยถ้ารายใหญ่ๆอะนะคะเขาเทของออกมาเพราะของเขาอะเขาถ้ารายใหญ่เทนะเขาไม่สนใจอยู่แล้วว่าต้นทุนเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เก็บแล้วเขาก็จะเทอะไรประมาณเนี้ย นะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็คือก็แย่เลย ขายของที่ตัวเองเก็บไว้ไม่ได้แน่นอน ถ้ารายใหญ่ปล่อยของ น่ากลัวที่สุดก็ตรงนี้แหละค่ะ คนขายเหรียญนะคะถ้ารายใหญ่ปล่อยมาเมื่อไหร่นะตายเนี่ยค่ะเหรียญละ4 บาทนะคะ1 บาทตราแผ่นดิน แล้วก็1 บาทวาระแต่ที่เห็นนะคะเสด็จนิวัฒน์20 บาทค่ะ